คนที่เป็นเบาหวานจะไม่ทานผลไม้เดี่ยวๆเด็ดขาด ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วกินกล้วย ไม่ใช่นะคะ ถึงเวลาเมื่อเอ่อเวลาเอ่อคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านที่เป็นเบาหวานเนี่ย เวลาจะกินกล้วยต้องหาโปรตีนมาก่อน หรือไม่ก็ต้องทานหลังข้าว สมมุติว่าคุณทานข้าวอยู่แล้วคุณอยากทานตบท้ายด้วยกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกหรือว่าสองลูกเนี่ย ข้าวคุณต้องเหลือแค่สองช้อนสามช้อนนะคะ แต่กับคุณต้องทานเต็มที่นะ เนื้อสัตว์ไข่อะไรเต็มที่ แล้วเอากล้วยอ่ะมาแทนที่ข้าว คุณต้องแทนที่ให้ถูกกลุ่ม ไม่ใช่ว่า เอ้ย ทานจิ้นก็น้อยนะ ข้าวก็แบบอูสองทัพพี ตามด้วยกล้วยน้ำว้าอีกสองลูก อย่างเงี้ยคุมเบาหวานไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลมันเกิน เพราะมันคือแป้ง แป้งเวลามันอยู่ในร่างกายมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้แหละค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ย แต่ให้ดูนะคะว่าสารสาเหตุการตาย อ๋อ มีอัตราการตายด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังคนไทยนะคะ ชั่วโมงละ สามสิบเจ็ด คน ถือว่าเยอะไหม เยอะนะคะ รวมทั้งคนอายุน้อย ก่อนวัยอันควรด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้มีเยอะนะคะ แล้วสาเหตุการเสียชีวิตมากที่สุดคืออันดับหนึ่ง โรคหลอดเลือดสมองตีบอะค่ะ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ก็จะเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตติดเตียงนะคะ เส้นเลือดสมองแตกก็เหมือนกันนะคะ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้เพราะว่าเลือดอะมันรั่วออกจากเส้นเลือดใช่ไหมคะ พอเลือดจากเส้นเลือดก็คือไปกดเนื้อสมอง ก็ส่งอาหารไปที่สมองไม่ได้เพราะว่ามันโดนปิดกั้นนะคะ ค่ะ โรคหัวใจขาดเลือดนะคะ แน่นหน้าอกนะคะ หรือไม่ก็หัวใจวาย แน่นหน้าอกแบบไหนที่น่ากลัวถ้าต้องรีบส่งโรงพยาบาล คือเหมือนคนมาเหยียบอกนะคะ แน่นเหมือนจุกด้วยนะ เอ๊ะ บางคนก็คิดว่า สงสัยเป็นโรค โรคกระเพาะ แต่ถ้าคุณเหนื่อยนะ แล้วก็มีแน่นหน้าอกเหมือนคนมาเหยียบนะคะ หรือขึ้นบันไดนี่นะ โอ้ยแบบไม่มีแรงจะขึ้นเนี่ย คุณต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยเร็วนะคะ มันมี มันมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้นะคะ แล้วก็โรคเบาหวานอันดับสี่ เอ้ย โรคทางเดินหายใจอุดกั้นนะคะ ก็คือพวก พวกมีปัญหาเรื่องการหายใจหอบหืดนะคะ แล้วก็โรคเบาหวานสุดท้ายก็คือโรคความดันโลหิตสูง มันมาจากพฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิตของเรานะคะ อันเนี้ยนะคะพี่หนิงเอามาจากเพจคุณหมอหล่อขอเล่านะก็จะบอกว่า โรคไม่ติดต่อเรื้อรังสาเหตุจริงๆมันมาจากการอักเสบเรื้อรังการอักเสบนี้ไม่ใช่คือการติดเชื้อนะคะการอักเสบเนี่ยอักเสบในในในเนื้อเยื่อของเรา จริงๆมันเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่ามันไม่มีไม่แสดงอาการแต่เวลาเขาเอาเซลล์ไปส่องกล้องจุลทรรศน์อะค่ะเขาจะเห็นเนื้อเยื่อเนี่ยมันเกิดการอักเสบนะอักเสบก็คือมีการแดงมีการบวมแต่เราอะไม่รู้ตัวมัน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 อักเสบระดับเซลล์เล็กๆนะคะค่ะและเอ่อเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมต่างๆมากในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นโรค เอ็น ซี ดี เอส มันมาจากการอักเสบนี่นี่คุณหมอพูดนะคะค่ะหรือแม้แต่ตัวอย่างก็คือเหมือนที่บอกค่ะเบาหวานความดันอัมพฤกษ์อัมพาตอันนั้นคือคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะและเราจะต้องลดระดับการอักเสบนะคะอย่างเช่นเลี่ยงการติดเชื้ออันนี้ก็คือบางทีมันอาจจะเลี่ยงไม่ได้นะเลี่ยงการกินอาหารเร่งอักเสบอ่าเดี๋ยวจะทราบแล้วอาหารที่เร่งการอักเสบมีน้ำตาลแล้วก็โอเมก้าโอเมก้าหกมาจากน้ำมันพืชซึ่งเราได้รับทุกมื้อแทบทุกมื้อทุกวันนะคะ แล้วก็การดูแลอะไรสม่ำเสมอ เนี่ยให้ดูตรงนี้ค่ะ ดูแลสุขภาพลำไส้ ต่อไปนี้ ถ้าเราดูแลสุขภาพลำไส้ได้ดีนะอันนี้จะเป็นข้อมูลที่ใหม่กับเรานะคะเราต้องดูแลสุขภาพลำไส้ให้ดีถ้าเราดูแลดูแลสุขภาพลำไส้ที่ดีเนี่ยสุขภาพที่อื่นก็จะดีด้วยรวมทั้ง เอ็น ซี ดี เอส ด้วยนะอันนี้จะเป็นข้อมูลที่ให้บอกว่าการดูแลลำไส้เดี๋ยวจะดูแลอีกนะคะ